คืนหนึ่งในป่าอิสิปตนะ ใต้แสงจันทร์อ่อนในฤดูฝน พระบรมศาสดาเสด็จนั่งสงบพร้อมเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ยังตั้งข้อสงสัยในพระองค์ แต่เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมจักรดวงตาแห่งปัญญา ก็ได้เบิกบานขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกเสียงธรรมบทแรก มิใช่เพียงถ้อยคำ แต่มันคือแสงสว่าง ที่สั่นสะเทือนทั้งสวรรค์และมนุษย์โลก คำว่าทางสายกลางเปล่งออกจากโอษฐ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิดประตูให้แก่หนทางแห่งการหลุดพ้น ท่ามกลางป่าเงียบสงบ พระโกณฑัญญะเพ่งพินิจจนเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง สิ่งใดมีความเกิด สิ่งนั้นย่อมมีความดับ เมื่อจิตของท่านบริสุทธิ์ พระองค์จึงตรัสด้วยความปีติว่า อัญญาสิวตโพโกณฑัญโญ โกณฑัญญะ รู้แล้วหนอ และในวินาทีนั้น โลกก็มีพระอริยบุคคลองค์แรก พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บังเกิดขึ้นพร้อมกันคือพระรัตนตรัยอันประเสริฐสูงสุดในโลก จากคืนนั้นจนถึงวันนี้ สองพันหกร้อย กว่าปี แสงแห่งธรรมยังไม่ดับไป ยังส่องใจของผู้แสวงหาให้ก้าวออกจากความมืด และเดินสู่หนทางแห่งนิพพาน สาธุ